สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เสียดำโอ ครับผมคิดถึงคิดถึงผม ครับผมก็คิดถึงครับ
ไปบ้านมา
ครับ
นั่งที่อื่น
ครับโอ้ยอย่ามีด้วยเอ้ยโซฟา
ตั้งเดี๋ยวไม่
เฮ้ย วันนี้ไม่ได้มาซ้อมมวยคิดถึงน้องๆที่ค่ายพี่เคนโอ้
ก็จะให้เหยียบ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ซ้อมมวยครับผมซ้อมมวย
ครับผมวันนี้น้องซ้อมมวยแต่มนุษย์ต่างดาวไม่ซ้อมมนุษย์ต่างดาวจะมาซ้อมวันจันทร์ครับผม
วันจันทร์
เพราะว่า ปัดตัวกับจีน้องวันที่5ตัวจีน้องตัวหนาตรงนาเราก็เลยพาทองไง
วันนี้ผมบอกว่าพี่เ
ครับผมเดี๋ยววันจันทร์ วิ่ง
มีรายการยังมีเนี่ย
มีแล้วครับมีแล้วครับ
ต่อยกับใคร
วันที่ 28 เดือนธันวาคมครับ เจอกับฝ้ายเมตาครับผม
ต่อยกันจริงใช่ไหมเนี่ย
จริงตอนไว้นี่เอาจริงครับ
ต่อยที่ไหน
ต่อยที่สุดร้านสุดได้นายเล่าร้านเสสมานครับผม
ครับ
ที่เดิมครับผม ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ
ผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่มนุษย์ต่างดาวด้วยนะครับ
เย้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมนุษย์ต่างดาวครับวันนี้มา ค่ายพีเคครับผม แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ซ้อมมวยครับ แต่ว่ามาหาน้องๆคิดถึงน้องๆครับผมคิดถึงน้องๆทุกคนครับ ก็ มาหาน้องๆครับ น้องๆชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้
ชื่อจิตครับ
จิตแพ้ครับผมให้ ฟาน กำลังใจเชียร์น้องๆครับผม
เชียร์ด้วยนะครับ
ครับผมแล้วมีวันไหนจะได้โชว์ครับผม
ที่25ครับ
วันที่25ครับผม วันที่25ติดตามน้องๆและเชียร์ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับ ครับสุดยอดครับ มาแล้วครับมาครับ เมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทย เอ้ย กลัวเมียไหมพี่มึงนะ ไม่กลัวเหรออ๋อไม่เหมือนพี่หล่อเนาะ พี่ ไม่เหมือนพี่หล่อพี่หล่อนี่กลัวเมียเนาะ ตอนนี้ไปไหนมาไหนไม่ได้
เล่นๆไม่หรอ
ตอนนี้รู้ไหมพี่หล่อเนี่ยไม่มือตะกอแล้วรู้ไหมเวลาไปไหนมาไหนนะต้องขอเมียขออนุญาตเมียตลอด ไปไม่ได้แล้วตอนนี้ ต้องขอเมียตลอดตอนนี้พี่หล่อเนี่ย ใช่ดีเลย สวัสดีครับผม ไงครับสุดยอดไหมเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมเหนื่อยครับผมเราจะได้โชว์วันไหนครับผม ยังไม่มีร่างกายกับซ้อมร่างกายให้แข็งแรงผมเนาะอ๋อ ครับ ฝาก ติดตามน้องๆและเชียร์ให้กำลังใจด้วยนะครับผมตอนนี้ยังไม่มีครับก็เดินออกกำลังกายให้แข็งแรงแข็งแรง ซ้อมเต็มที่เลยครับ แล้วก็นี่เมืองไทยครับ อ๋อ มีแล้ว มีแล้ว วันที่ 28 เดือนธันวาคม เจอกับฝ้ายเมตตาครับผม มนุษย์ต่างดาว เย้ ฝากติดตามเมืองไทยด้วยครับ ให้กำลังใจ เชียร์ครับผม สวัสดีครับผม แค่นี้นะครับผม